สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการลงทะเบียน VPN กัน เดี๋ยวมาดูรูปก่อน เปิดบริการ OpenVPN ให้กับ Mikrotik และ Windows โอเค ก็คือเราจะทำงี้ครับ อันนี้คือเครื่อง log ไฟล์ของเราอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ Mikrotik มีหลายไซส์นะฮะ Mikrotik เนี่ยจะจัดการต่อ OpenVPN เชื่อมเข้ามา ฟึบ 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 ซึ่งไอตัวนี้ไอตัว PFLOG นะฮะ PFLOG เนี่ย เราก็ทำตัวมันเองเป็น OpenVPN Server ด้วย มาดูวิธีการกันนะครับ อันนี้คือ PFLOG ของเรานะครับ ให้เราเข้าเมนู 17 นะครับ ตัวใหม่ ปุ๊บ เราสามารถที่จะ ดูได้ว่า สถานภาพของมันคือ on อยู่ตอนนี้ แล้วก็มี user ที่อยู่ในระบบประมาณ 9 เครื่องนะครับ ตอนนี้ 9 account แล้วกัน ณ ตอนนี้ที่เชื่อมอยู่มี 2 อันนะครับ ที่เชื่อมมานะฮะ สามารถที่จะลบ OpenVPN Server ได้ หรือว่าจะเพิ่ม Account นะครับ add เดี๋ยวจะต้องเขียนใหม่ อันนี้คือลบนะครับ อันนี้คือโชว์รายละเอียดของ config ของ Server นะครับ อันนี้คือแก้ไขได้นะครับ และนี่คือ Restart Open สามารถคลิก User ได้นะครับ เราลองมาทำการบวกเข้าไปก่อน Add กดเลข 2 จากนั้นให้เราใส่ User ที่ต้องการ เช่น ใส่นี้ mik Mikrotik 2 นะครับ ให้เรากด Y Enter ไปเลยครับ รหัส ทำเสริมเสร็จปุ๊บก็ ใส่รหัสเข้าไป ปุ๊บ เสร็จแล้ว พอสร้างปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ใน list ตรงนี้นะครับ เราสร้างอีกอันเป็น Mikrotik 3 จะได้ไม่ต้องไป เล้าหาไอตัว Mikrotik ฮะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องเล้าจาก Mikrotik มาหา PFLOG อีกนะฮะ ให้ต่อตรงๆไปเลย โอเค เรียบร้อย เห็นไหมครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ เราจะนำค่า config มันออกมาทำไงให้เข้าเว็บ อันนี้คือ web log ของมัน มันจะมีหน้าเข้า OpenVPN ตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ ในนี้นะครับ มันก็จะมี client ขึ้นมา เห็นไหมมี 2 3 ด้วยครับ ให้แม่เสียบให้ ขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็โหลดมา สมมุติ Mikrotik 3 ครับ โหลดมาเลยปลื้ดปลื้ดนะฮะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็จัดการแตกไฟล์ออกมา ปื๊ด เรียบร้อย ในนี้ก็จะมีไอตัวนี้เอาไว้สำหรับตัว Windows นะครับ เป็น OVPN นะครับ คลิกเข้าไป ในนี้ก็จะมีค่าเกิดขึ้นว่า ตรงเชื่อมแบบไหน ไปที่ไหน โปรโตคอลอะไร ค่า cert ต่างๆนะครับ ก็คือตรงนี้หรือมันมีให้หมดนะฮะ หรือถ้าเอาไปใช้กับ Mikrotik ก็จะใช้ 3 อันนี้ 1 2 3 ลองไปใช้กับ Mikrotik ดูนะครับ เราก็แค่ โหลดเข้าไปก่อน ไปที่อะไรเนี่ย ไปที่ไฟล์ อัปโหลด อยู่ในนี้ 1 2 3 3 อันนะครับ Open ปึ๊บเรียบร้อย จากนั้นไปที่ Certify ก่อน แล้วก็ไป Import ให้เลือกเอา CA นี่มีอยู่แล้วก็ปล่อยนะครับ เพราะใช้ตัวเดียวกันได้สำหรับไซส์นะฮะสำหรับ PFLOG 1 ตัว เราไปเอาตัว 3 ถ้าเอา cert ออกมาฮะ ปึ๊บ ถ้าเกิด CRT เนี่ยไม่ต้องใส่ค่า นะครับ import เข้ามา ปึ๊บเห็นไหมฮะ จากนั้น import อีกตัวหนึ่ง เป็นตัว key นะครับ ตัว key เนี่ยให้เราใส่รหัสเข้าไปในนี้ ที่เราสร้างเอาไว้
ถึง2 ทุ่ม
แล้วก็ import ปึ๊บนี่เรียบร้อยเลย KT แล้วครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่เชื่อมต่อ ปกติตรงนี้มันต่ออยู่แล้วฮะ เดี๋ยวเรา disable เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ
กระดาษที่ห้ากันยา
อันนี้ใช้ user ที่ชื่อว่า Mikrotik 10 นะฮะ เห็นไหมมีอยู่ เดี๋ยวเรา disable ละปึ้งทิ้งไปเลยนะครับ เอาใหม่
มา
อันนี้จะใช้คำว่า Mikrotik 3 แทนนะครับ รหัสเหมือนกัน ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น cert ตัวนี้ ปึ๊บ ค่านี้ก็เป็น SHA 1 ASE แล้วก็ no นะฮะ แล้วก็ต่อเข้าไปสังเกตดู enter นะครับ เห็นไหมฮะ หายไปแล้ว เราจะต่อแล้วนะครับ ปึ้ง
ว่าอันนี้ ยกไปก่อน
เรียบร้อย นี่มาแล้วนะ 3 ขึ้นมาแล้ว 3 เป็นเบอร์ 30 เห็นไหมฮะ ง่ายได้เสียเหลือเกิน
ได้ ทำไม
เรียบร้อยครับผม
โทรให้ตายไป
เนี่ยขึ้นมาแล้ว ลองปิงไปที่ตัวแม่สิ
ขับรถ
ตัวแม่คือเบอร์
แล้วก็จะให้เธอ
เจอครับเรียบร้อย เสร็จแล้วครับ ไหนลองตัดสิ ปึ้ง แล้วก็ไปต่อตัวเดิม
นี่มันไม่มีแล้ว
ใช้ตัวนี้ ดูสิครับมาไหม กลับมาแล้ว
โยแห่งสารบัญ
โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
ทำไมอยู่ตอนน้อยกว่าเขา
สวัสดีที่ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ